工作这个工作工作有压力，喜欢看你工作的样子，工作很认真，一直找不到工作。 EP เนี้ยเช่นเคยผมดึงคำศัพท์มาครับ EP เนี้ยเราดึงคำว่า工作ที่แปลว่างาน หรือแปลว่าทำงานนะครับมาเล่าให้พวกเราฟังเช่นเคย แต่เช่นเคยนะ อยากพูดภาษาจีนเก่งนะครับ ต้องเอาคำศัพท์มาพูดเป็นคำพูดยาวๆให้ได้นะครับ เหมือนกับแบบที่หลายคนถามอะภาษาจีนเรียนมาตั้งนานทำไมยังพูดไม่ได้นะครับหนึ่งสิ่งที่เป็นปัญหาก็คือรู้คำศัพท์เยอะแต่พูดไม่ได้หนึ่งสิ่งที่สามารถเอามาฝึกได้นะมันเป็นวิธีที่ดีนะครับ คือพอเราเรียนรู้คำศัพท์อะไรมาใหม่ปุ๊บมาแต่งให้เป็นคำพูดยาวๆหรือให้เป็นประโยคที่ยาวขึ้นนะครับ จะทำให้เราพูดได้เก่งขึ้น ซึ่งพอเราดูนะครับคำพูดแรกเนี่ยผมเอาคำนี้มาชวนพวกเราดู ภาษาไทยเขาจะบอกว่างานมันมีความกดดัน好工作有压力是吧这个哈压力啊压力แปลว่าแรงกดดันโอเคดูนะ有คือมี有压力有压力มีแรงกดดันหรือมีความกดดันก็ได้ในเรื่องของการทำงาน工作有压力งานมันมีความกดดัน โดนเจ้านายบ่นเจ้านายด่างานมันยากมันเครียด ความกดดันพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ工作有压力เครียดนะครับเอาไปดูต่อ อันล่างครับเขาบอกว่าภาษาไทยจะบอกว่าหางานไม่ได้สักที เพราะเราลองสมมติไม่ได้ดูหน้าจอตามนะครับ ไม่ได้สักทีคือแสดงว่ามันนานมาแล้วแล้วยังไม่ได้สักทีนะครับเพราะดู ภาษาจีนใช้ตัวนี้ครับคือคำว่า一直对吧这个哈一直一直ถ้าแปลตรงๆเวลาเราท่องศัพท์อย่างเดียวจะแปลว่าตลอดนะครับแต่อย่าลืมนะมันสามารถหมายถึงแบบเอาแต่ใช่ไหมตลอดเลยหรือแบบอะไรบางอย่างสักที ทีนี้ดูครับ一直ตามด้วย找不到是吧找หา不到找不到是吧找不到หาไม่เจอครับหรือหาไม่ได้ใช่ไหม找不到อะไรเอ่ย工作这个啊工作คืองานโอเคปะคืองาน一直วางหน้าสุดตามด้วย找不到และตามด้วยสิ่งที่หาไม่เจอคือ工作หาไม่เจอหรือหาไม่ได้ดูนะครับ一直找不到工作หางานไม่ได้สักทีใช่ไหมซึ่งตัวนี้ครับเอาไปใช้กับประโยคได้นะ คืออะไรบางอย่างที่แบบไม่ได้สักทีใช่ไหมเราสามารถใช้ตัว一直ตัวนี้มาใช้ได้นะครับโอเค一直找不到工作แบบนี้เป็นต้นอีกทีนะ一直找不到工作เพราะเราผมพยายามจะพูดซ้ำๆบ่อยๆหลายทีนะจนแบบหลายคนบอกพูดเยอะเกินไปหรือเปล่าพูดซ้ำเยอะเกินไปหรือเปล่า แต่ผมอยากจะเน้นเนี่ยว่าเราแบบพูดได้คล่องๆอ่ะก็เลยพูดซ้ำๆหน่อยนะครับโอเคเนาะนะครับถ้าซ้ำเยอะเกินไปเดี๋ยวผมจะพยายามพูดได้น้อยลงก็ได้หน้าต่อมาเนี้ยเขาบอกว่า工作很认真这个哈认真是吧认真คือการที่จริงจังหรือเอาจริงเอาจังครับทีนี้เราใส่很ไว้ข้างหน้า很认真โอ้จริงจังมาก เอาจริงเอาจังมาก ซึ่งเป็นลักษณะที่คือเอาจริงเอาจัง อาจจะมีความเคร่งเครียดนะครับ หรือแบบไม่คุยกับใครเลย ก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวนะครับนี่คือ很认真ซึ่งดีนะครับโอเค แต่ว่าบางทีเพราะเราอย่าลืมโครงสร้าง วิธีการใช้ภาษาจีนบางตัวที่มันจะมีอีกตัวนึงคือ太ใช่ป่ะ太啊太认真了是吧太认真了อันนั้นคือจริงจังเกินไป ใช่ไหม太认ถ้าสมมุติเป็นนั้นนะครับ太认真了คือแบบโอ้โหจริงจังแบบจริงจังเกินเครียดนะครับโอเคแต่นี่很นี่โอเคยังโอเคอยู่แสดงว่าโอ้จริงจังกับงานมากนะครับแบบนี้เจ้านายชอบนะ工作很认真ไปดูต่อนะครับ ตัวเนี้ยจับดีๆนะโอเค好แปลว่าดี แต่พอเราลองจับเวลาผมออกเสียงนะครับ好好是吧这好好好好好ซึ่งมี r 话音แต่บางทีอนุโลมให้ไม่ใส่ได้อาจจะพูดว่า好好是吧好好หรือ好好是吧好好好好工作ซึ่งดู这个好好是吧好好ให้ดีๆนะ ซึ่งมันเป็นลักษณะการพูดที่บอกว่าเฮ้ยตั้งใจทำงานนะนะครับโอเค อันนี้มันเหมือนเวลาแบบพอเรานึกภาพตามเราตบไหล่ รุ่นน้องเอ้าไปตั้งใจทำงาน feel เนี้ย มันจะไม่ใช่แบบเอาจริงเอาจัง认真อันนั้นไม่ใช่นะครับ อันนี้แบบนึกภาพตามเหมือนเราตบไหล่เพื่อนหรือแบบลูกน้องอ่ะหรือแบบรุ่นน้องก็ได้好นี่好好工作是吧好好工作ตั้งใจทำงานเดี๋ยวจะได้ขึ้นเงินเดือนเดี๋ยวจะได้วันนี้จะได้เลิกงานเร็วอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ใช้ตัวนี้好好是吧好好หรือบางทีมี r 对吧好好是吧也可以这么说好好工作哎你好好工作แบบเนี้ยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะตัวหลังเนี่ยอ่าน好นะครับอ่าน好โอเค好好นะครับ好好你好好工作ใช่ไหมโอเคคือแบบให้ตั้งใจทำงานบางที หรือบางทีผมนึกไปถึงการที่สมมติบางทีมันมีเรื่องมากวนใจ อาจจะแบบ เพิ่งเลิกกับแฟนมาใช่ไหมโอเคโอ้โหมันแบบ มันตั้งใจไม่ได้เลยอะโอเคเช่นบางคนบอก不能好好工作ใช่ป่ะคือไม่สามารถที่จะตั้งใจทำงานได้เลยอะไรเงี้ยแบบนี้บริบทแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับโอเค行这个就是好好是吧好好นะครับเอาไปใช้กันได้ คือโครงสร้างมันคือ好好แล้วบวกด้วยการกระทำอะไรบางอย่าง เช่น好好吃饭กินข้าวดีๆ เช่นสมมุติบอกเด็กน้อยไงโอ้อย่ากินหกอย่ากินเลอะเรี่ยราดใช่ไหมโอเคอันนี้ก็ได้นะ好好吃饭是吧你好好吃饭啊也可以这么说แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับโอเคเอ้าไปดูต่อ ต่อมาเนี่ยภาษาไทยจะบอกว่า งานมันไม่ได้ยุ่งขนาดนั้นเออไอคำว่าอะไรบางอย่างขนาดนั้นนะผมมีเอามาพูดบ่อยเหมือนกัน ภาษาจีนคือคำว่า没那么是吧ทีนี้ดู工作没那么งานยุ่งคืออะไร忙对吧工作没那么忙是吧工作没那么忙คืองานมันไม่ได้ยุ่งขนาดนั้น ใช่ไหมโอเคคือบางทีแบบโหยแบบคนจะคิดว่าเรางานยุ่งเอ้ยมันก็ไม่ได้ยุ่งขนาดนั้นไม่ได้ยุ่งขนาดนั้นนี่นะบางทีอาจจะแบบเพื่อนเข้าใจผิดนึกว่าเรายุ่งไม่ได้ยุ่งขนาดนั้นสบายชิวๆนะครับ你就说我工作没那么忙是吧工作没那么是吧这个哈没那么没那么忙แบบเนี้ยคืองานไม่ได้ยุ่งขนาดนั้น อย่าลืมจับโครงสร้างเรื่อง没那么นะ没那么อะไรบางอย่าง ไม่ได้ยุ่งขนาดนั้น没那么忙是吧没那么大ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นใช่ไหม没那么漂亮ไม่ได้สวยขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาไปใช้ได้โอเค ทีนี้ไปดูต่อคำพูดอันต่อมาครับ ประสิทธิภาพการทำงานสูงมาก เออโอเค หลายคนอาจจะนึกไม่ออกไอ้ประสิทธิภาพเออไอ้พวกคำอย่างเงี้ยมันพูดอะไรไงบ้าง ภาษาจีนใช้คำนี้ได้ครับ พูดถึงคำว่า工作เราตามด้วยอันนี้นะ效率这个哈效率是吧率啊效率效率จะหมายถึงผลลัพธ์ที่ออกมา ประสิทธิภาพใช่ไหมรวมไปถึงประสิทธิผลที่มันออกมาโอเค效率很高ใช้高นะ高คือสูง ประสิทธิภาพสูงใช่ไหม效率很高是吧工作效率很高ซึ่งภาษาไทยเนี่ยแปลอยู่แล้วว่าประสิทธิภาพการทำงานสูงมากครับ แสดงว่าคนคนนี้ จริง ๆ ไม่ใช่แค่คนนะพวกเรา เครื่องจักรยังได้เลย หรือแม้กระทั่งหุ่นยนต์แบบโอ้โหแบบทำงานออกมาได้เยี่ยมมากคือเนียบมากเป๊ะมาก เจ๋งมากสุดยอดมากอันนี้เอาเนี้ยไปใช้ได้工作效率很高是吧หรือบางทีใช้他他คือเขา他工作效率很高หรือบางทีพูดสั้นๆแค่นี้ก็จะรู้กันละแต่工作效率很高是吧คือโอ้ประสิทธิภาพในการทำงานที่สูงมาก เยี่ยม ไปดูต่อ อันนี้อาจจะเป็นภาวะปัจจุบันนี้นะครับหรือเป็นแบบนี้มานานแล้วสำหรับใครบางคน工作不好找是吧哎呦现在哈工作不好找พอดู不好ไม่ดีโอเคข้างหน้า工作ผมไม่ได้พูดนะ工作คืองานอยู่แล้ว工作不好找不好ที่แปลว่าไม่ดี แล้วบอกด้วย找ที่แปลว่าหาแต่不好找是吧แต่好กับ找เสียงสามช่วยกัน好ต้องออกเป็นเสียงสองต้องกลายเป็น好是吧不好找งานหาไม่ดี ใช่ปะไม่ใช่ ซึ่งพอเราดู不好找คือมันหมายถึงว่าไม่สามารถจะทำสิ่งนั้นได้ง่าย หรือไม่สามารถจะทำสิ่งนั้นได้ถนัด คือ不好แล้วบอกด้วยกริยาเนี่ย不好找หาไม่ดี แต่ความหมายคือหมายถึงแบบมันหาไม่ได้ง่ายๆนะครับโอเค不好找หรือภาษาไทยจะบอกว่างานหายากใช่ไหมหลายคนอาจจะบอกว่า难找ใช่ป่ะ难找โอเคอันนี้ก็โอเค难ที่แปลว่ายากใช่ไหมครับแต่นี่พอเราดูนะ不好找คือมันหายากอะคือมันไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับโอเคความหมายคือแบบนี้ใช่ไหม不好找ใช่ป่ะโอเคอันนี้ก็ไปใช้ได้นะครับเพราะเราพยายามจับโครงสร้างนะไปแต่งเองต่อได้不好นะครับโอเคแล้วก็หรือแม้กระทั่งผมนึกไปถึงเมื่อกี้กำลังจะพูดคำนี้不好说说ที่แปลว่าพูดอะไรวะพูดไม่ดีความหมายคือแบบพูดจาไม่ดีหรือเปล่าไม่ใช่นะ不好说ความหมายคือพูดยาก เช่น สมมุติจะบอกว่าอะไรดีล่ะสมมุติมีคนจะบอกว่า ให้เราตัดสินหน่อยว่าของสิ่งนี้ดีหรือเปล่าของสิ่งนี้ดีไหม哎呀这个不好说พูดยาก คือมันไม่สามารถจะตัดสินฟันโชะได้นะครับ หรือฟันธงได้วันนี้ดีไม่ดี这个不好说เห็นไหม不好อีกแล้วแล้วบอกด้วย说ที่แปลว่าพูดนะครับ แบบนี้ก็ได้ โอเคอ่ะไปดูต่อ อันนี้นะครับ โอเคสามคำศัพท์ต่อกัน โอเค แต่เป็นคำศัพท์ที่ไม่ได้ยากมาก เพราะฉะนั้นพวกเราดูกัน努力工作挣钱好努力工作挣钱努力คือขยันหรือพยายาม工作ทำงาน挣钱หาเงินครับ จริงๆแล้วตัวคำว่า挣钱น่ะบางหลายคนจะไปตีความหมายว่าแปลว่าทำงาน ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดนะครับ เหมือนภาษาไทยโอเคคำว่าทำงานกับหาเงิน หาเงินหาตังค์ไปหาตังค์ไปหาเงินนะครับ ก็เหมือนกัน挣钱ใช่ปะซึ่งอันนี้เหมือนเป็นคำพูดที่บอกให้ใครสักคนหนึ่งเฮ้ยขยันทำงานหาเงินนะครับ หรือแม้กระทั่ง จริง ๆ มันจะมีคำหนึ่งขยันทำมาหากินอันนี้ก็พอจะได้เหมือนกันนะครับ努力工作挣钱ใช่ปะ努力工作挣钱นะครับคำนี้นะ挣钱หมายถึงการหาตังค์ใช่ไหมโอเคก็คือทำงานอะทำงานหาเงินหาตังค์ว่ากันไปนะครับ ทีนี้มาดูต่อนะครับโอเค หน้านี้ อันนี้เหมือนแบบเหมือนเราไปปิ๊งใครสักคนน่ะแล้วแบบเหมือนไปแอบดูไปแอบยืนดูเขาทำงานอะไรเงี้ยใช่ไหมโอเคภาษาจีนจะเอาภาษาไทยก่อน ภาษาไทยจะบอกว่าชอบดู แต่ว่าผมวงเล็บคำว่าท่าทางนะ ชอบดูท่าทางตอนคุณทำงาน แบบไปนั่งดูเออตอนเขาทำงานเท่จังเลย สวยจังเลยหล่อจังเลย มีเสน่ห์จังเลยอะไรเงี้ยนะครับโอเค ภาษาจีนพูดยังไง喜欢看你工作的样子อ่ะเดี๋ยวดูโครงสร้างกัน喜欢看你工作的样子喜欢ชอบอยู่แล้ว看คือดูหรือมอง你工作คือหมายถึงคุณทำงานใช่ไหม的样子เพราะเราดูตัวนี้ก่อนอะไรบางอย่าง的样子จะหมายถึงท่าทางลักษณะอุ้ยเอาไปหมายถึงท่าทางหรือลักษณะนะครับท่าทางหรือลักษณะของอะไรบางอย่าง อะไรบางอย่าง的样子เพราะเราดู你工作的样子ก็คือหมายถึงท่าทางที่คุณทำงานปั๊บข้างหน้า喜欢看你ชอบดูคุณ工作的样子นะครับก็คือท่าทางตอนที่คุณท่าทางของคุณที่ทำงาน อย่างเงี้ยโอเคที่แบบตอนนี้กำลังทำงานอยู่อะไรเงี้ยนะครับโอเคแบบนี้ก็ไปใช้ได้โอเคอีกทีนะ喜欢看你工作的样子是吧？就说喜欢看你工作的样子ชอบดูแบบตอนเขาทำงาน เท่จังเลย สวยจังเลย น่ารักจังเลยอะไรเงี้ยนะครับโอเค ประโยคล่างต่อกัน ซึ่งพอเราดูครับ เราบอกว่า工作时有魅力พอเราดู工作งานอยู่แล้วนะหรือตอนหรือแปลว่าทำงานนะครับ时ตัวเนี้ยนะครับคือคำว่า的时候的时候ตอนที่อะไรบางอย่างแต่การกระทำนะครับแล้วตามด้วย的时候หรือ时ซึ่งย่อมาจาก的时候หมายถึงตอนหรือขณะที่ใช่ไหมโอเคเป็นตัวย่อลงมา工作时คือตอนทำงาน对工作时เหมือน工作的时候แต่นี้เราพูดเป็น工作时เป็นไงครับ有魅力有魅力有คือมี魅力เสน่ห์ครับ เอานะตอนต้นคลิปนะครับต้น EP เนี้ยเราเจอคำว่า压力压力คือแรงกดดันหรือความกดดัน แต่นี่คือ魅力魅力แปลว่าเสน่ห์有魅力มีเสน่ห์ไปดู工作时ตอนทำงานเป็นไง有魅力มีเสน่ห์แหมชอบนะครับโอเคทำการมีเสน่ห์ใช่ไหมเป็นยังไงกันบ้างครับกับชุดนี้นะคำว่า工作อย่าลืมนะที่ผมเน้นนะครับก็คือว่าเรียนคำศัพท์ใหม่ๆอะไรมาพยายามมาพูดให้เป็นคำพูดครับแล้วแต่งเป็นคำพูดยาวๆบางที ผมเห็นบางคนเนี่ยดีมากเลยนะคือฝึกเป็นคำพูด คือไม่ต้องถึงขั้นเขียนเป็นเรียงความนะแต่อาจจะเป็นแค่แบบประโยคสัก 3-4 ประโยคมาต่อกันก็ได้นะครับแล้วก็พูดยาวๆแบบนี้ก็เยี่ยมเลยโอเคเอาแล้วอย่าลืมนะเพราะเราชอบนะครับฝากพวกเรากดไลค์กด subscribe ติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะมีคลิปใหม่มาใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันแล้วเดี๋ยว EP หน้ามาเจอกันใหม่ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนภาษาจีนนะครับ好我们下次再见สำหรับพวกเราที่สนใจคอร์สเรียนภาษาจีนกลางกับพวกเรา CLICK7CLUB ครับเราแบ่งเนื้อหาเอาไว้ให้นะครับตามระดับเลยนะครับมีตั้งแต่ปูพื้นฐานนะครับแล้วก็ต่อยอด1ต่อยอด2ต่อยอด3สามารถเลือกระดับที่เหมาะสมกับตัวเองได้เลยนะครับสามารถเลือกได้เลยแล้วถ้าสมมติว่าเรียนไปแล้วยากหรือง่ายเกินไปเนี่ยเรียนไป1วันนะครับสามารถที่จะแจ้งเปลี่ยนระดับได้นะ มีเนื้อหาให้เขาดูได้เลยครับมีคลิปเรียนนะครับให้ดูได้อยู่แล้วแต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือนะครับพวกเราสามารถที่จะนัดเรียนสดนะครับแต่ต้องนัดล่วงหน้านะกับผมนะครับสามารถเข้ามาเรียนได้เลยแบบตัวต่อตัว1ครั้งนะครับ1คอร์สเนี่ยสามารถเข้าเรียนได้1ครั้งเลยนะครับและก็จะมีนัดเรียนสดเพิ่มแบบกลุ่มนะครับอันนี้สามารถที่จะเข้าเรียนตามตารางเรียนได้ส่วนถ้าสมมติต้องการที่จะเจอกันแบบตัวต่อตัวนัดล่วงหน้านิดนึงนะครับอย่างน้อย1วันนะโอเคสามารถที่จะเข้ามาเรียนที่ห้องเรียนสดกันเลยก็ได้นะครับแบบตัวต่อตัวกับผมนะครับแล้วก็สามารถที่จะ เรียนออนไลน์ก็ได้บางคนแบบอยู่ไกลเงี้ยไม่สะดวกเดินทางใช่ไหม และนะครับเนื้อหาทั้งหมดนะครับจะมีการบ้านนะครับจะมีการบ้านพิสูจน์ทดสอบความเข้าใจนะครับโอเคพิสูจน์เลยทดสอบแล้วกันทดสอบความเข้าใจนะครับดูว่าเราเข้าใจจริงหรือเปล่านะครับการบ้านก็คือเราสามารถพิมพ์ส่งนะครับเขียนถ่ายรูปส่งหรือนะครับสามารถที่จะส่งเสียงนะครับส่งเสียงเป็นการส่งการบ้านเข้ามาเพื่อทดสอบทักษะการพูดนะครับโอเคให้ผมฟังแล้วถ้าสมมติผิดหรือไม่โอเคตรงไหนเดี๋ยวผมก็จะแก้ส่งกลับไปให้แบบตัวต่อตัวเช่นกันนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับที่พูดมาทั้งหมดตรงนี้เนี่ย1ปีนะครับเรียนได้เลย1ปีนะครับโอเค ราคาเพียงแค่ 1,990 บาทแค่ 1,990 นะครับโอเคอันนี้นะเลือกได้เลยนะครับและพิเศษนะครับสำหรับใครที่สมัครเรียนจากคลิปนี้นะจะมีแถมฟรีให้อีกนะครับอีก30วันไปเลยเพราะฉะนั้นรวมเป็น1ปีกับอีก30วันในราคาเพียงแค่ 1,990 บาทและมีชีตเรียนนะครับส่งไปฟรีถึงบ้านกันไปเลยนะครับโอเคส่งชีตเรียนให้ฟรีถึงบ้านด้วยนะครับบางคนบอกว่าโอ้อันนี้โอ้ยเดี๋ยวต้องมาจ่ายอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าไม่มีแล้วนะครับก็คือแค่นี้แหละแค่ 1,990 นะครับเลือกไปเลย 1 ระดับนะครับสามารถเรียนได้ 1 ปีนะครับแต่นะครับเรามีทั้งหมด 4 ระดับใช่ไหมนะครับปูพื้นฐานต่อยอด 1 ต่อยอด 2 แล้วก็ต่อยอด 3 นะครับบางคนบอกโอ๊ยแค่ระดับเดียวไม่จุใจขอเหมา 4 ระดับเลยได้ไหมตั้งแต่ปูพื้นฐานเลยนะครับหรือบางคนบอกเรียนมานานแล้วอยากจะทวนปูพื้นฐานด้วยนะครับ4 ระดับโปรโมชั่นพิเศษแค่ 3,990 บาท เรียนได้ 1 ปี พอไหม1 ปีต้อง 4 ระดับ 1 ปีไม่พอ 1 ปีครึ่งนะครับเอาไปเลยนะครับเพียงแค่ 3,990 บาทนะครับเรียนได้ 1 ปีครึ่งนะครับแล้วอย่าลืมนะสามารถที่จะนัดเรียนสดกับผมเพิ่มเติมกับผมได้นะครับหรือว่าจะเข้าเรียนสดตามตารางเรียนก็ได้นะครับจะมีแจ้งล่วงหน้าเนอะนะครับว่ามีแบบกลุ่มตอนไหนบ้างนะครับแบบเรียนเดี่ยวก็สามารถที่จะนัดเข้ามาได้เลยนะครับโอเคเนาะเอ้าแล้วก็ถ้าสนใจนะครับสามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับแล้วบางคนเพราะเราถ้าสมมติใครที่อยากจะทราบข้อมีข้อสงสัยเพิ่มเติมใช่ไหมก็สามารถที่จะทักถามกับแอดมินได้เลยโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันในคอร์สเรียนโอเคพบกันครับ